สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ สู่ทีม Global Product and Platform ค่ะ จากบริษัทหลักทรัพย์ Finansia Syrus จำกัดมหาชนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จิ๊บทิตินาบุรณกิจเจริญค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ พร้อมวันนี้นะคะ มาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ จากทีม Global ค่ะ คุณเคลลี่เหงียนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณเคลลี่ค่ะ วันนี้คุณเคลลี่เนี่ยโอ้โห มามีสิ่งดีๆ จะมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณเคลลี่มาพร้อมอะไรบ้างคะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะนำเสนอวิธีการตั้งออเดอร์ของตลาดหุ้นเวียดนามค่ะซึ่งคิดว่านักลงทุนทุกท่านน่าจะอ่าอยากอ่าทราบอยู่ว่าวิธีการตั้งออเดอร์ยังไงในระบบใหม่ Finansia Global Connex ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตลาดเวียดนามนะคะ มีเป็นที่น่าสนใจมากแล้วก็ตับจากตามองนะคะ จากนักลงทุนหลายๆท่านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณเคลลี่มานะคะ แน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวเราจะมีทั้งฟีเจอร์เด็ดๆต่างๆ รวมถึงภาพรวมนะคะ ของตลาดเวียดนามเป็นอย่างไร อย่างนั้นรบกวนคุณเคลลี่ค่ะ ช่วยเล่าสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับตลาดหุ้นเวียดนามหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามนะคะวันนี้เดี๋ยวเคลลี่ก็จะสรุปฟังก์ชันในการตั้งออเดอร์ของตลาดเวียดนามนะคะ หลักๆก็คือตรงช่องของ Market Data ค่ะ ซึ่ง Market Data ที่แสดงในตัว Finansia Global Connex นะคะก็จะล่าช้าล่าช้า สิบห้า นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการดูราคาทางนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะต้องทำการ subscribe ตัว Market Data ค่ะ ซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนที่ level หนึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ level สองอยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งความต่างมันก็จะอยู่ที่จำนวนของ bid กับ ask ค่ะ ถ้า level หนึ่งค่ะเราสามารถดูได้แค่หนึ่ง bid หนึ่ง ask ถ้าเป็น level สองค่ะเราสามารถดูได้ ขั้นต่ำห้า bid ห้า ask ค่ะ
อ๋อ นั่นแปลว่าความจริงแล้วเนี่ยค่ะ คือถ้าเกิดสำหรับนักลงทุนที่สนใจแบบ real time เลยก็คือสามารถที่จะ subscribe เพิ่มเติมได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกแบบ level หนึ่งและ level สองได้ด้วยใช่ไหมคะโอ้เพื่อจะติดตามแบบทันทุกที
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นรบกวนนอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของประเภทคำสั่งต่างๆเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะคุณเคลลี่
การสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ มีประเภทคำสั่งซื้อขายสองแบบการหนึ่งก็คือ Market Order นะคะสองก็คือ Limit Order ค่ะ นอกจากนั้นค่ะระยะเวลาในการส่งคำสั่งซื้อขายมันก็จะแบ่งเป็นสองแบบเช่นเดียวกันหนึ่งก็คือ Day Order แล้วก็สองก็คือ At the Opening นะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าในกรณีที่ตั้งออเดอร์เป็นประเภทคำสั่ง Market Order นะคะ นักลงทุนจะใช้ได้แค่เฉพาะตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงสิบห้าของทุกวันทำการเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตอนที่เลือก Market Order นะคะ แนะนำให้ลูกค้ากดตรงที่ At the Opening อะค่ะ ถ้าลูกค้าตั้ง Market Order กับ At the Opening พร้อมๆกันนะคะ มันก็จะกลายเป็น At เอ ที โอ Order ค่ะ ซึ่งนักลงทุนทุกท่านนะคะน่าจะทราบเกี่ยวกับ Order เอ ที โอ นี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอย้ำนิดนึงนะคะหลังจากที่คุณเคลลี่พูดไปว่าสำหรับคำสั่งซื้อนะคะ ว่าถ้าเกิดเป็น Market เนี่ยจะต้องคู่กับตัว at the opening ถูกต้องไหมคะ เป็นช่วงเวลากี่โมงนะคะ
ตั้งแต่เก้าโมงถึงเก้าโมงสิบห้านะคะ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะโอ้อันแล้วถ้าเกิดสมมติไม่สามารถ match กันได้คือมันจะขึ้น error ใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าในกรณีที่ลูกค้าเลือกแค่ Market Order นะคะ แล้วก็ตรงระยะเวลาในการส่งคำสั่งซื้อขายกับลูกค้าเผลอไปเลือก Day Order นะคะ ตัวระบบมันก็จะถูก reject ค่ะ order ของลูกค้าจะถูก reject ออกจากระบบค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ตามอ่าอ่า config ของตัวระบบค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนคุณเคลลี่ค่ะ ต้องแสดงให้คุณผู้ชมดูแล้วล่ะว่าจะต้องเป็นการตั้งแบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ดิเพลีขอสาธิตวิธีการตั้งออเดอร์ของตลาดเวียดนามให้กับนักลงทุนท่านนะคะ ส่วนวิธีการตั้งออเดอร์นะคะไปที่ Finansia Global Connex นะคะ แล้วก็ตรงช่อง Search ค่ะพิมพ์คำว่า Masan Group
อืม ก็อย่างที่คุณเคลลี่เคยบอกเนาะว่าสามารถพิมพ์ได้ทั้ง symbol ด้วยแล้วหรือชื่อก็ได้ใช่ไหมคะ
Simple ใช่ค่ะ ถ้าในกรณีที่ลูกค้ารู้ว่า ticker ของ Masan Group คืออะไรแล้วค่ะ สามารถพิมพ์ว่า เอ็ม เอส เอ็น ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงช่อง Search ค่ะมันก็จะแสดงชื่อหุ้นนะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่าตรงรูปธงนะคะอย่างเช่น Masan Group ของประเทศเวียดนามค่ะก็ต้องเลือกเป็น
ธงเวียดนามอ่า
ธงเวียดนามใช่ค่ะ
อย่าอย่าไปกดคลิกธงอื่นนะคะ
กด
เดี๋ยวจะคนละตลาดกันอ่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงช่อง quantity ค่ะเหมือนเดิมก็ใส่จำนวนหุ้นที่ลูกค้าต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายนะคะ อย่างเช่นหนึ่งร้อยหุ้นหรือสองร้อยหุ้นแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ส่วนตรงราคาค่ะ ราคาตรงนี้ค่ะอาจจะไม่เหมือนกับระบบเดิมของ Finansia ของ Finansia นะคะ อย่างเช่นถ้าเมื่อก่อนคุณลูกค้าสามารถคีย์ไปเป็น หกสิบสี่จุดห้า หรือว่า หกสิบจุดห้า หรือว่า หกสิบสามจุดห้า ค่ะ แต่ว่าถ้าในระบบใหม่ค่ะ คือลูกค้าจะต้องพิมพ์เป็นจำนวนเต็มค่ะ ก็คือ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย เวียดนามดองนะคะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นสกุลเงินของดองใช่ไหมคะเวียดนามใช่ไหมคะ
ของเวียดนามใช่ค่ะ หรือว่าถ้าว่ากรณีที่ลูกค้าตั้งเป็น
อืม
limit อยากได้เป็นหกหมื่นหกหมื่นสี่พันก็สามารถใส่ตัวเลขหกหมื่นสี่พัน
นะคะระบบก็จะคำนวณมาให้อยู่แล้ว
อะไรค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตรง
อ่า
order type นะคะ ก็คือเลือกเป็น limit นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าเลือกเป็น
ค่ะ
market นะคะอย่าลืมว่าตัว market market order ค่ะใช้แค่เฉพาะตั้งแต่ เก้าโมงถึงเก้าโมงสิบห้าเท่านั้น
ห้า
แล้วก็ต้องเลือกเป็น at the opening อะค่ะ เพื่อกลายเป็น order เอ ที โอ ค่ะ
โอ้โห วันนี้สุดยอดเลยค่ะคุณเคลลี่มีทั้งมาให้ในเรื่องของเคล็ดลับในการตั้งคำสั่งต่างๆแล้วก็มีแสดงตัวอย่างให้เราดูด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างในการที่จะเลือกซื้อนะคะหรือเข้าซื้อในเกี่ยวกับตลาดหุ้นเวียดนามค่ะสำหรับวันนี้นะคะจิ๊บต้องขอขอบคุณคุณเคลลี่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ยังไงนะคะก็ฝากให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะติดตาม
ค่ะ
อี พี ต่อไปของทางทีม Global ของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะจิ๊บและคุณเคลลี่ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ